สำหรับวันนี้ก็จะมาส่องสามแคนดิเดตผบตรคนต่อไป ซึ่งการเมืองก็ร้อน โอกาสพลิกก็มีสูง เหลืออีกแค่ไม่กี่เดือนจะมีการเลือกตั้งผบตรคนใหม่ หลังจากที่บิ๊กต่อผบตรคนที่ สิบสี่ จะมีการเกษียณอายุราชการในเดือนกันยายนนี้ ซึ่งหากลองส่องสามแคนดิเดต บิ๊กต่ายนั้นก็ถือได้ว่ามีโอกาสมากที่สุด โดยอดีตของนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็ได้วิเคราะห์ ถึงแม้ว่าช่วงเวลานี้บิ๊กต่ายเองจะได้มีการทำงานอย่างหนัก เพื่อให้มีผลงานเข้าตา แต่ตัวแปรที่สำคัญก็คือการเมือง และที่อาจจะทำให้เกิดการพลิกล็อกได้ทั้งกรมตำรวจ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนปัจจุบัน หรือผบตรคนที่ สิบสี่ จะมีการเกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ดังนั้นการสรรหาผบตรคนใหม่คนที่ สิบห้า ก็จะต้องจับตาว่าจะเป็นหนึ่งในสามของแคนดิเดตที่ได้มีการเก็งเอาไว้หรือไม่ ซึ่งเส้นทางสู่การเป็นผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรือที่เรียกกันว่าผบตรคนที่ สิบห้า หลังจากที่บิ๊กต่อได้เกษียณอายุราชการ ก็คงต้องลุ้นกันหนักว่าบิ๊กโจ๊กถึงแม้จะหลุดจากแคนดิเดตไปแล้ว เนื่องจากแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเพิ่งเข้ามารับตำแหน่ง และอาจจะมีผลต่อการแต่งตั้งผบตรคนต่อไป ซึ่งในมุมของอดีตผู้บังคับการกองปราบปรามได้วิเคราะห์ว่าการคัดเลือกผบตรคนใหม่ต้องผ่านการคัดสรรตามเกณฑ์อาวุโส และความเหมาะสมของคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร ซึ่งก่อนที่จะส่งให้นายกนั้นพิจารณา ก็น่าสนใจว่าแนวโน้มรอบนี้แคนดิเดตผบตรที่ได้มีรายชื่ออยู่อาจจะยังไม่ได้รับคัดเลือก ซึ่งก็มีโอกาสที่คนของใครจะขึ้นมารักษาการแทนได้ ซึ่งในส่วนของการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีก็มีผลต่อการเลือกผบตรในรอบนี้ และทำให้ต้องจับตาว่านายตำรวจที่ได้มีความใกล้ชิดกับคุณทักษิณชินวัตรมีโอกาสจะได้ขึ้นมา รวมถึงการวางแผนระยะยาว เพื่อผลักดันเครือข่ายให้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดได้ จึงมีโอกาสที่การแต่งตั้งผบตรในรอบนี้ ยังไม่มีคนที่เข้าตา ซึ่งอาจจะแต่งตั้งรองผบตรให้รักษาการแทนไปก่อน แล้วเพื่อรอให้มีการแต่งตั้งรองผบตรชุดใหม่ ที่มีการผลักดันให้ก้าวไปสู่ตำแหน่งสูงสุดในรอบหน้า ซึ่งหากประเมินสามแคนดิเดตที่ได้มีโอกาสเข้าชิงผบตรในรอบนี้ ซึ่งประกอบไปด้วยพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร รองผบตร พลตำรวจเอกธนาชูวงศ์ รองผบตร และพลตำรวจเอกไกรบุตรสวดทรง จตช.
ซึ่งถ้าประเมินโอกาสของทั้งสามแคนดิเดตนี้ก็ถือได้ว่าพลตำรวจเอกกิตติรัตน์หรือบิ๊กต่ายนั้นมีภาษีดีที่สุด เพราะมีการทำงานหนักในช่วงเวลานี้ และอีกด้านหนึ่งก็ไม่ได้มีความใกล้ชิดกันกับขั้วของการเมืองเลย ดังนั้นมีโอกาสเกิดสภาวะที่ยังไม่แต่งตั้งผบตรคนใหม่ ซึ่งอาจจะมีเหตุผลว่าเนื่องจากยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ และมีโอกาสที่ให้รองผบตรที่ได้แต่งตั้งขึ้นมาใหม่นั้น ตั้งรักษาการแทนประมาณหนึ่งปี ซึ่งในกรณีที่ยังไม่ได้แต่งตั้งผบตรก็สามารถเกิดขึ้นได้ หากพลตำรวจเอกกิตติรัตน์นั้นยังทำงานไม่เข้าตา แต่อีกในมุมหนึ่ง หากฝั่งของการเมืองนั้นได้เห็นว่าพลตำรวจเอกกิตติรัตน์นั้นทำงานเข้าตาตามที่นโยบายได้วางเอาไว้ ก็มีโอกาสที่บิ๊กต่ายนั้นจะขึ้นตำแหน่งสูงสุดได้ เพราะมีอายุราชการประมาณสองปี ส่วนแคนดิเดตอีกสองท่านนั้นค่อนข้างมีโอกาสน้อยมาก และก็ต้องจับตากันว่าการแต่งตั้งรองผบตรรอบใหม่จะมีชื่อของพลตำรวจโทประจวบวงศ์สุข ผู้ช่วยผบตร และพลตำรวจโทสำราญนวลมา จะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรองผบตรหรือไม่ ซึ่งหากมองในมุมของประชาชนการแต่งตั้งผบตรคนใหม่ยังไม่ได้เป็นไปตามแนวทางที่ต้องการยึดโยงกับประชาชน ถึงแม้ว่าจะมีนักการเมืองที่คาดว่าจะเป็นตัวแทนของประชาชนมาเชื่อมโยงในสิ่งที่อยากให้เห็น คือการที่ประชาชนนั้นมีส่วนร่วมในการคัดเลือกผบตร ซึ่งก็เป็นเพราะว่าประชาชนนั้นถือเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแต่งตั้งที่ผ่านมา ซึ่งผบตรที่มารับตำแหน่งก็มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน และบางคนก็มาจากการวิ่งเต้นทำให้ไม่สามารถขับเคลื่อนนโยบาย ซึ่งก็ได้ทำให้ประชาชนเสื่อมศรัทธา และทำให้งานบริการประชาชนเกิดความไม่เป็นธรรม ไม่มีความสุจริตในการทำสำนวนสอบสวน ดังนั้นผบตรคนใหม่ที่จะมานั่งก็ควรจะคำนึงถึงการบริหาร และความเป็นธรรมให้แก่ประชาชนเป็นหลัก